โดนเพื่อนผมวิ่งไล่สับตีนแตกได้นะครับ ดูกันได้ว่า วันนี้ เราจะได้เห็นมันวิ่งอีกหรือเปล่า หรือว่าพวกเราจะได้วิ่งเอง
โอ้ อันนี้ก็คือบรรยากาศของทุ่งนานะฮะ
บรรยากาศทุ่งนาช่างงดงามเหลือเกิน
นี่เราต้องเอ่อเดินไปไกลสักระยะนิดหนึ่ง แต่ขอตัดไปตอนที่ว่าเรากำลังใกล้เข้าพื้นที่อันตรายหรือว่า danger
อ้าวพื้นที่สีแดงนะครับ
ไหนวะ
เห็นไหมมันฟ้าน่ะ
ไหนดูดิ
เห็นไหมยืนมองอยู่นะ เห็นหมาดำตัวนั้นไหม มันยืนมองอยู่ตลอด
เฮ้ยมันเฮ้ยมันวิ่งหนีแล้วอ่ะ
ดูกันว่าถ้าผมร้องเสียงหมา มันจะมองหน้าไหมมองหน้าไอ้ละไอ้สา
ไอ้ เหี้ย
ดูกันได้ว่า มันมองหน้าเราไหม
มันตอนตอนตอนนี้ผมเห็นมันมันวิ่งหนีไปแล้ว
แต่ถ้าถึงโซน ถิ่นของมันแล้วก็เนาะ พวกเราได้วิ่งสับตีนแตกกันแน่นอน
และจำไว้อย่างหนึ่งฮะ ถ้าเจอหมา มีสองวิธีให้เลือกก็คือสู้กับวิ่ง แล้วผมเลือกข้อสองฮะ
ตากล้องแม่งวิ่งไวกว่ากูอีกจำไว้นะมึง อย่าวิ่งก่อนกูไอ้สัส อยากโดนงับตูด
<laughs>
ตอนนี้เรายังไม่เจอหมานะครับตอนนี้ยังไม่เจอหมา
ตอนนี้ผมก็นำมาแล้วนะ
เหี้ยมาแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมามา ไอ้เหี้ยมามา มา
ไปเลย
โอเค